สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาพันไม้ by นิตยานะคะสำหรับคลิปนี้ตอบคำถามเพื่อนๆถามเข้ามานะคะ ต้นโกสนใช้ดินปลูกแบบไหนนะคะ คุณสุกัญญานะคะ ถามเข้ามา จะใช้ดินปลูกแบบไหนแล้วตอนนี้ต้นเฉา จะทำอย่างไรนะคะ พี่นิดก็แนะนำนะคะ ต้นเฉาให้คุณสุกัญญาดูนะคะว่า เฉาเพราะอะไรนะคะ ถ้ารากเปื่อยรากเน่าด้านล่าง ตัวนี้ก็ถึงเปลี่ยนดินไปก็ โอกาสจะฟื้นก็คงจะยากนะคะเป็นที่วัสดุปลูกนะคะ ถ้ารากเปื่อยรากเน่าสำหรับดินปลูกต้นโกสนนะคะ ถ้ารากยังไม่เปื่อยยังไม่เน่าตัวนี้เปลี่ยนดินก็สามารถฟื้นคืนได้นะคะ ดินที่จะใช้ปลูกต้นโกสนก็มีดังต่อไปนี้นะคะ ก่อนจะไปดูดินปลูกนะคะ ต้นโกสนก็มาทำความเข้าใจนิดนึงนะคะ ว่าโกสนเป็น ต้นไม้มงคลมีความเป็นมงคลตรงที่ ผู้ใดที่ปลูกเอาไว้ก็จะมีบุญวาสนานะคะ สามารถคุ้มครองนะคะ ให้คนในบ้านอยู่สบายอยู่เย็นเป็นสุข เป็นต้นไม้เก่า แก่ที่ปลูกคู่บ้านมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะคะสำหรับต้นโกสน ดินที่ชอบเขาจะชอบดินร่วนซุยนะคะ ไม่มีน้ำขังแฉะอากาศต้องถ่ายเทได้สะดวก มีอินทรีย์วัตถุปานกลาง อินทรีย์วัตถุก็คือเป็น เศษใบไม้ทับถมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบก้ามปู ใบทองหลาง หรือกาบมะพร้าวสับละเอียดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอินทรีย์วัตถุที่จะผสมลงไปในดินปลูกนะคะ ก็ ถ้ารากแน่นเกินไปนะคะ ดินแน่นเกินไปทำให้รากเน่าได้นะคะ เขาจึงชอบดินโปร่งๆนะคะ โปร่งด้วยแบบไหนก็มาดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ตัวที่จะเพิ่มให้ดินร่วนซุยมีความโปร่งนะคะ ก็คือวันนี้พี่นิดจะใช้มะพร้าวสับผสมกับขุยมะพร้าวนะคะ ตัวนี้จะทำให้รากเดินดีนะคะ ดินมีความโปร่ง มีความเบานะคะ มีความร่วนซุยนะคะ ใครมีแกลบเก่าใช้แกลบเก่าได้นะคะ ใครมีใบไม้ผุใบก้ามปูผุก็ใช้ใบไม้แทนตัวนี้นะคะ เอาที่เพื่อนๆมีนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นขี้เถ้าแกบนะคะ ขี้เถ้าแกบก็จะทำให้รากเขาแข็งแรงนะคะ อันนี้ ส่วนด้านนี้เป็นดินหมักนะคะ ดินที่ซื้อมาจากท้องตลาดนะคะ แล้วมาทำการหมักแบบเร่งด่วนนะคะ โดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือจุลินทรีย์น้ำซาวข้าว หรือน้ำ EM นะคะ ในการหมักตัวนี้พี่นิดได้ทำคลิปให้ดูแล้วนะคะ อันนี้ไปย้อนดูได้นะคะ การหมักดินแบบเร่งด่วนนะคะ หรือใครซื้อมาแล้วไม่ได้หมักก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็ ใช้กับมะพร้าวสับตัวนี้ก็ผสมคลุกเคล้ากันนะคะปลูกได้แต่ของพี่นิดก็จะหมักก่อนก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของดินมากขึ้นนะคะตัวนี้เป็นดินหมักสูตรเร่งด่วนนะคะ สังเกตดูนะคะอันนี้ ก็ผสมทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะมาเปลี่ยนกระถางต้นโกสนกันวันนี้ ก็เอาดินอัดลงไปเลยนะคะตัวนี้ดินที่เราผสมเอาไว้นะคะ ตัวนี้ก็จะ มีความโปร่งและชุ่มชื่นขึ้นมานะคะเพราะว่ามีมะพร้าวสับ กับขุยมะพร้าวนะคะ ของเพื่อนๆก็ ใช้ดินแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นของคุณยายที่บ้านนะคะพี่นิดเอามาเปลี่ยนให้แก ของแกจะเป็น ขี้เถ้าแกบ กับดินอย่างละครึ่งนะคะแกปลูกเอาไว้แต่ก็ ไม่เป็นไรนะคะต้นนี้ก็ยังอยู่ได้ ถ้าเปลี่ยนเป็นดินสูตรนี้ก็จะ ดีขึ้นนะคะ ทำสูตรนี้ได้เลยนะคะคุณสุกัญญานะคะก็ เปลี่ยนดินปลูกดูว่ารากเฉารากเปื่อยไหมถ้ารากเปื่อยก็ ไม่ฟื้นนะคะคงจะฟื้นยากแต่ถ้ารากยัง ดีอยู่นะคะเหมือนเมื่อกี้ ก็เปลี่ยนดินได้เลยนะคะรากยังไม่เปื่อยรากยังโอเคอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้ ก็เสร็จแล้วนะคะอันนี้เปลี่ยนดินเสร็จแล้วนะคะสำหรับต้นโกสนเสร็จแล้วเราก็จะมารดน้ำกันนะคะรดน้ำตัวนี้ก็ใช้ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวได้นะคะลดลงไปก็จะทำให้ ดินมีความร่วนซุยเพิ่มอีกนะคะจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวสามารถใช้บ่อยเท่าที่เพื่อนๆต้องการนะคะ5 วัน 7 วันใช้ได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่นิดทำให้ดูนะคะ อันนี้เป็นการเปลี่ยนกระถางนะคะรากไม่สะเทือนเราก็สามารถใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะลดลาดลงไปได้อันนี้น้ำ10 ลิตรนะคะพี่นิดก็จะใช้ประมาณ1ช้อนแกงนะคะ เพิ่มคุณภาพดินนะคะตัวนี้ก็ไปปรับสภาพดินนะคะ เราก็จะนำไปรดที่ ต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ รดลงไปแบบนี้นะคะ แค่นี้เองรดเสร็จเราก็ไปวางเอาไว้ตรงกลางแจ้งนะคะ ต้นโกสนสามารถอยู่ได้ตั้งแต่แดดลำไรนะคะลำไรจนถึงกลางแจ้งกลางแดดก็สามารถอยู่ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถนำไปวางไว้กลางแจ้งได้เลยนะคะตัวนี้ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้นโกสนนะคะก็จะใช้ดินปลูกเหมือนกันนะคะก็คือต้องมีความร่วนซุยไม่มีน้ำขังอากาศถ่ายเทได้ดีมีอินทรีย์วัตถุปานกลางไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ลูกผสมพันธุ์ดั้งเดิมนะคะก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะเป็นดินท้องร่องจากสวนก็ได้นะคะมีใบไม้ผุใบก้ามปูใบทองหลางหรือกาบมะพร้าวสับละเอียดก็ใช้ปลูกต้นโกสนได้นะคะอันนี้อย่าให้ดินแน่นแล้วมี น้ำขังนะคะจะทำให้รากเน่าได้ก็จะใช้หลักการเดียวกันนะคะชอบแสงรำไรแดดจัดถึงแสงกลางแจ้งได้นะคะส่วนน้ำก็จะปานกลางนะคะการขยายพันธุ์ก็โดยการปักชำและการตอนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็คงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ถามมานะคะส่วนคำถามอื่นๆพี่นิดจะทยอยตอบเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็รอนิดนึงนะคะจะตอบทุกๆคำถามนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนานาพันไม้บายนิตยานะคะหากวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะจะไม่พลาดวิดีโอ ที่พี่นิดนำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องใดนั้นก็รอติดตามนะคะ